หวัดดีครับยาย
หวัดดีลูก
ขายอะไรครับเนี่ย
ขายประกันมั้งลูกก็ยืนอยู่หน้ากระทะเนี่ย
อ๋อขายกระทะ
เอาแบบทองเหลืองหรือเคลือบเทฟลอนดีจ๊ะ ขายข้าวลูก
ตามสั่งไหมครับเนี่ย
ตามสั่งเลยลูก
โอเคครับผมสั่งเลยแถวตรง จัดแถว
แถวพ่อง
ตามสั่งไหมครับเนี่ย
ตามสั่งเลยลูก
มีเมนูอะไรบ้างครับ
ก็มีหลายอย่างกระเพาะปลาน้ำแดงแกงเขียวหวานไก่ผัดไข่กระดำปีผัดหมี่ปลากระเฉดต้มเป็ดปลาไหลเย็นตะไคร้ทูน่ามาม่ากี่เมากะเพราหมูสับตับผัดพริกเกลือมะเขือทรงเครื่องขนมเบื้องยวนไข่กวนปังปิ้งผัดขิงใส่เห็ดบะหมี่เป็ดพะโล้เย็นตาโฟต้มยำส้มตำปูดองถุงทองไส้กุ้ง
เชดมีอีกไหมครับ
ก็มีต้มยำกุ้งผักบุ้งไฟแดงขั่วแมงกุดจีมีกรอบชาววังข้าวตังหน้าตั้งหมูย่างน้ำตกกุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งเต้นรวมยำตำไทยไข่เค็มเอ็นข้อไก่ทอดผักยอดฟักแมวเส้นแก้วขั่วหมูน้ำพริกปลาทูเต้าหู้หมูสับตับผัดกับมะเขือเนื้อบดโคขุนไก่ตุ๋นยาดอง
เฉียบโอเคครับเอาไก่ตุ๋นยาคุม
ตุ๋นยาดอง
สูตรใหม่ทานแล้วไม่ท้องครับ
บ้าบอไม่มี
งั้นเอาแกงเขียวหวานไก่
ไม่มี
ผัดไข่กะหล่ำปี
ไม่มี
ไม่มีวัตถุดิบเหรอครับ
ไม่มีอารมณ์ทำแล้วตั้งแต่คุยกับมึงเนี่ย
อ่ะแล้วยายอยากทำเมนูอะไรอ่ะ
ก็เอาง่ายๆนี่กระพงกะเพรา
โอ้โหพูดเมนูซะยาวทำกะเพราซะงั้น
ถึงจะเป็นกะเพราแต่วัตถุดิบเราก็พรีเมียม
พรีเมียมยังไงครับ
พริกจากปารีสชีสจากโปรตุเกสเห็ดจากมาลดีฟน้ำตาลปี๊บอิตาลีผักชีจากลาวมะนาวแบรดฟอร์ดไส้กรอกมิวนิกมีกะปิแคเมรูนข้าวเหนียวมูนเนปาลน้ำตาลตุรกีเส้นหมี่จอแดนเครื่องแกงจากญี่ปุ่นมีองุ่นกัมพูชาปลาจากเกาหลีเหนือมะเขือจากเกาหลีใต้ไก่จากสต็อกโฮล์มส่งตรงมาถึงร้าน
ร้านนี้
ร้านอื่น เป็นไงยายตลกไหมลูก
ยัง
ยังไม่ตลก
ยังยังไม่รีบทำอีกวันนี้จะได้กินไหมเนี่ย
เฉียบ ใส่ทุกอย่างไหมลูก
ใส่ทุกอย่างครับเออแต่แป้งน้อยหน่อยนะครับ
กะเพราไม่ได้ใส่แป้งนะลูก
แป้งบนหน้ายายอ่ะน้อยหน่อยนะครับเทาหมดแล้ว
ไอ้สัก
เฉียบ
เลิกเล่นเถอะนะเดี๋ยววันนี้ไม่เสร็จ
โอ้ยได้อยู่แล้วครับแป๊บเดียวก็เริ่มหอมแล้วเนี่ยเห็นแล้วอยากสั่งเพิ่มอีกจานเลย
น่าอร่อยใช่ไหม
อืมให้น้อย
ไม่น้อยลูกๆเอาไปแช่น้ำไว้เดี๋ยวมันก็พอง
บ้าบอ
สูตรของยายนี่อร่อยและดีกับสุขภาพด้วยนะมีลูกค้าประจำสั่งไปแปดกล่องแต่ไม่อ้วนขึ้นเลย
กินแล้วหุ่นดี
เขาไม่ได้กินเขาเททิ้งให้หมาแดก
หมาอ้วนกันทั่วหน้า
หมาไม่อ้วนลูก
ทำไมครับ
หมาก็ไม่แดก
ว่าและไม่มีคนเลย
เฮ้ยปกตินี่คนต่อคิวตลอด
ต่อคิวเข้าร้าน
ต่อคิวเข้าส้วม
เฉียบ ยายครับยายขายอาหารนี่รู้ไหมปลาอะไรซุ่มซ่าม
ปลาอะไร
ปลาพยูนเคยลื่น
เกยตื้น แล้วรู้ไหมทำไมมันลื่น
ทำไมครับ
มันเหยียบโดนน้ำมันพืช
น้ำมันพืชแล้วปลาอะไรมาเป็นคู่
ปลาทูไงทูแปลว่าสอง
ไม่ใช่
แล้วปลาอะไรมาเป็นคู่
ปลามีผัว แล้วปลาอะไรปากจู
ปลาเข็ม
หืมปลาบู
ปลาบูปากจูตรงไหน
อ่ะลองพูดสิ
ปลาบู
นั่นไงปากจูแล้ว แล้วปลาอะไรปากกว้าง
ปลาอะไร
ปลาวาน
แล้วปลาอะไรปวดหัว
ปลาอะไรครับ
ปลาหัวมึงนี่นะไอ้สัส
เฉียบ